สามอย่าง50
มีเด็กๆนั่งไงรถเดียว อ่างดอกกรายพี่น้องวันนี้มาเที่ยวอ่างดอกกรายกันพี่น้อง ตอน3 ทุ่มพี่น้อง อ่างดอกกรายพี่น้องอ่างดอกกราย ออกเข้าพรรษาอ่างดอกกรายพี่น้องออกไปที่จอดรถ อ่างดอกกราย รถแน่นมากพี่น้องโอ้โห3 ทุ่มจึงแน่นขนาดนี้ มันจะแน่นไปไหนกันเนี่ย
เอามันใส่หัวได้เลย หิมะ เขาเรียก
กวางหิมะ
เขาเรียกตัวอะไรวะ
คนกวางหิมะ
เขาเรียกตัวอะไรวะ ข้างบนอ่ะ
ฉันคิดถึงเธอ ฉันยังคงคิดถึงเธอเสมอและยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน บ่อยครั้งที่ใจฉันคิดวนเวียนกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไป ก็หนทาง ที่เราอยู่มันช่างห่างกันแสนไกล และในวันที่หัวใจมันอ่อนล้า
เป็นลำคู่ไหม
อยากมีเธอมาอยู่ใกล้ๆโอ้ no มาช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่อ่อนล้าเธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ สำหรับคนที่อาจจะรอคอยใครอยู่นะฮะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่ายังคงคอยด้วยนะครับ
หอมอะไรแม่หอมมากเลย
มา ช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและ รอ คอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า
เราแบบ เอาจริง
ฉันคิดถึงเธ
ใหญ่มากเลย
โอ้มีเขียดด้วยเหรอ
อ
มีเขียดด้วย
ยังคอยรักเธอ แต่ว่าสำหรับที่ของสุดท้ายตรงนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยว4
ผักอะไรวะ
ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ย
เขียด เขียดอีโม่
จะมีพิธีการ ตัวที่จากวันที่ว่าจะอยู่ที่เวทีด้านล่างนะครับรอท่านอยู่นะครับ ครับผมก็ เที่ยวกันไปได้นะครับรวมถึงกันไปนะครับตัวละ1 บาทเท่านั้นนะครับเป็นสินค้าลิขสิทธิ์นะครับอันนี้ที่ประตูเลย
แม่เขียวมากเลย
ฮะ
เขียวอือเลย
โอ้
ตัวนี้ เขียวดีมากเลยถ่ายใกล้ๆดิ ตัวนี้ก็เขียว
เจ้าไปทำอะไร
50 บาทสวยงามเลย
สีแดง
เอาไปจ้ะนะ เอาตัวนี้ไหม สีแดงด้วยนะ
สีแดงข้างบนสวย
โอ้
ลง ลุงสีแดงข้างบนสวย
เออ
เราไม่มีตู้ปลาพี่มาปะ เป็นไฟ ตาอันนี้แค่ ยายจะกินอะไรไหม จะกินอะไรไหม
โอ้โหลูกนึงไม่2 โลเลยแม่ <laughs> ใหญ่มาก
เมลอนพ่อยายจอยอะ
แซลมอนไหมแม่100แม่ถูกแม่
เธอนี่ตลอดเลยอ่ะ
เอากินไหม เอาไหม
อะไรเนี่ยกินอ้า อะไรเนี่ย ทำไมมัน
แมงป่องเป็นยังไงบ้างแมงป่อง น่าจะแพงมากเลยว่ะแมงป่อง
3 อย่าง 50เธอก็ถามเขาสิมันกี่บาทแมงป่อง
ไม่มีอะไร เธอไม่รักไม่รักหรอกคน เรา เธอต้องการ เราน้อยบุญวาสนา ไป
กุ้งแม่น้ำอะครับ เดี๋ยว
ใจ เรา
ก๋วยจับ น้ำเงี้ยว
จะเอาลูกชิ้นไหม
เป็นคนสำคัญ รู้
<laughs>
พี่โก้เชิญพี่
นะ น้ำผึ้งมะนาวเอาลูกชิ้นหรือเอาอะไร หรือเอาอันเนี้ย อันนี้ข้าวจี่จุดา จะหาอะไร จะบอกแล้วจะหาเป็นไฟ พ่อหอยอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหคุณพี่นั่งผมเลยขอบคุณมากๆครับ เปลี่ยนจากตบมือไปสัก4-5 บาทได้ไหมครับคุณพี่
ไปหยอดตู้ไง
เป็นคนมักน้อยเอามา
ครับผมขอบคุณนะ เพราะว่าพวกเราจริงๆไม่ได้ไม่มีเงินมีเงินนะครับแต่เวลาใช้เงินไม่มีสติเท่าไหร่
ก็เลยไม่มีสติแล้วทำให้ไม่มีสตังค์
ไม่มีสตังค์ตามมาด้วย
มา
นะฮะขอบคุณนะคุณอยากฟัง
ตัวนี้เหรอ คิตตี้ สีเขียว
อะไรก็ได้อย่างเงี้ยโดนร้อย
อยากเอาต้องยกเลย น้องลงแล้วตัวนี้อยากเอา อ่ะสีเขียวตัวนี้ครับรับสิทธิ์1 บาทครับ มา1 บาทนับ1 บาทนับ2ตัวนี้บริการที่1 บาทนับ3ไปฮะเฮ้ยน้องเสื้อขาวไปเลย
เท่าไหร่
1 บาทแกก็ไม่มีคนสู้มองเห็นด้วย
1 บาท
ไม่เอาช่วยไม่ได้ไม่ทำไงอ่ะไม่มีคนสู้อ่ะ ให้ทำไงอ่ะ
ก็นั่นเลยเนาะ
อะไร
อย่างนี้ตะโกนได้
แหม่
อ่ะตัวใหญ่หน่อย
เอาปรบมือดังแสดงความอิจฉานะฮะทุกท่านนะ1 บาทฮะ
เอาใหญ่
ประมูลทุเรียนประมูลลูกละบาทก็ประมูลมาเยอะมากฮะ
มันไม่ยอมจะเอาใหญ่มันไม่ให้
ไม่เป็นไร เอาตัวนี้หมีสีขาว
หมีสีขาวเพราะอาบน้ำทุกวัน
ให้เท่าไหร่10 กว่าบาทขอบคุณมากอนุโมทนา